มาดูกันครับว่า อีเวนต์ตัวแฝงใหม่นี้มันให้ทำยังไงนะครับ
Destination's on your map.
ผม
Might not be smooth sailing all the way, though,
เกมมันจะให้ เราเลือกนะครับว่าเราจะลง map ไหนนะ ครับผม
so watch yourself.
ภารกิจก็ง่ายๆนะครับ แค่เราไปส่งพัสดุตาม quest นะครับ ตามที่ quest มันขึ้นใน map นะครับ เราก็ไปตามนั้นเลย เดี๋ยวผมจะไปจุดต่อไปละ มาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม เจอคนหรือเปล่า โอเค เจอคน แต่เราอย่าไปสนใจเขาเลย ปล่อยเขาไป เราไปทำหน้าที่ของเราดีกว่า หน้าที่ของเราคือส่งพัสดุให้เสร็จนะครับผม ไป ด้วยความที่ผมไม่รู้นะ ผมก็เลยไปยิงศัตรูนะครับ เซตน่าจะใหญ่อยู่นะ เซตสี่หลีกสี่หรือหลีกห้านี่แหละ ผมจำไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไอ้ที่ผมบอกว่าผมไม่รู้นั้น คือผมไม่รู้อะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันท้ายเกมนะครับผม แล้วผมก็ถึงจุดส่งพัสดุจุดที่สองนะครับผม หลังจากที่วางเสร็จแล้ว เราก็จะถอนกำลังโดยอัตโนมัติเลย หลังจากนั้นของที่เราไปฟาร์มมาหรืออะไรมานะครับ หรือเราไปยิงใครได้ไม่ว่าจะเซตใหญ่แค่ไหนนะครับ เราก็ไม่สามารถนำออกมาได้นะครับ เราจะออกมาตัวเปล่าๆนะครับผม ก็นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเราไปยิงเขาแล้วเราเอาของออกไม่ได้ อันนี้คือผมไม่รู้ ผมก็เลยแบบอู้เสียดายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเล่นตัวแฝงอีเวนต์นะครับ เราอย่าไปดักเขาเลยนะครับ รีบทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็รีบออกมาจะดีกว่านะครับผม หรือว่าจะรอให้เหลือเวลาน้อยๆแล้วค่อยไปทำก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเหมือนกันนะครับ ภารกิจนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอันนี้จะเป็นแฝงอีเวนต์นะครับผม มันสามารถเลือกได้ว่าจะลง map ไหนนะครับ ส่วนกล่องสีทองนี้เราก็สามารถเอาไปสุ่มในหน้ากิจกรรมได้นะครับ บอกเลยว่าผมโคตรเกลือเลยครับผม